สวัสดีครับ FC มาแล้วครับมาแล้วนะครับยินดีทุกท่านเข้า สู่ช่องนะครับชีวิตการทำงานนะครับโอ้มาแล้วครับจากที่เรารอมานานนะครับ นี่เครื่องสางใบนะครับของบริษัทอะไรเนี่ย
สยามอิมพลีเมนต์
สยามอิมพลีเมนต์นะครับโอ้ นี่ จะต้องมึงจังหวะมันจะไปเปิดตรงไหนด้วย ติดเคียงแล้วก็ลองเปิดลอตเตอรี่ตรงไหนด้วยหมุนยังไง หาทิศทางมันครับตอนนี้กำลังปรับ setup นะครับ
มันเกี้ยวดุ
มาในเครื่อง รุ่นนะ นี่นะครับ SSD
ว่าปี กลัวมาตีปีก้อนนี่ปีออกดีครับ
4R นะครับโอ้เอาลองระบบครับตอนนี้ กำลังปรับ setting setup นะครับ เพื่อหาจุดลงตัวนะครับในการทำงานนะ การทดลองอันนี้จะให้เปิด PTO นะครับ
ไปทางไหน
มันมาทักเชี่ย มันเลียนขอหากัน
อยู่วะบ่แม่นเหรอ
ได้โยนี่ละ ลองมึงดูป่ะเนี่ย เอา ไปแล้วครับไปแล้วโอ้ โห แรงดีมากเลยครับโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้นะ โอ้โหไปแล้ว โอ้เอาไปเข้าไปดูหน่อย โอ้โห นี่ครับโอ้โห ไปแล้วไปแล้วครับ พ่อใหญ่สิทธิ์นะครับวันนี้นะโดยทีมงานวิจิตรปัญญานะครับ โอ้โหถือว่าทำงานได้ดีนะครับ เครื่องรุ่น SSD นะครับ 4R นะครับ นะ โอ้สุดยอดเลยนะครับนี่นะ เพราะว่าเราก็สนองนะครับนโยบายของภาครัฐนะครับ ว่าเป็นการจะไม่ตัดใบอ้อยนะทางโรงงานท่านก็ส่งเสริมเข้ามานะครับ และเครื่องตีใบนี่ก็ทางเกษตรกรก็ไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่าโรงงานสนับสนุนมานะครับให้ยืมมานะครับเพื่อ จะมาสางใบอ้อยนะ ดูว่าพ่อใหญ่สิทธิ์กลับมาจะเป็นยังไงนะครับ ช่วงที่กลับมานะโอ้ เราไม่ได้ดูหน้างาน เจ้าบีมานานนะครับโอ้วันนี้ดีใจครับ <laughs> เข้าสู่หน้างานที่แท้จริงของเราแล้ว รอวันนานนะครับ3 เดือน 4 เดือนเลยนะครับกว่าจะได้ดูการตีใบนะ โอ้ อันนี้ก็จะ อยู่นี่เลยนะครับอยู่กับพ่อใหญ่สิทธิ์เลยนะไม่ไปไหนนะครับวันนี้นะ <laughs> เอา ไปดูตอนที่ออกมาจากร่องนะครับเอา เสียงดังอื้อๆมาแล้วนะครับน่าจะสุดร่องแล้วกลับมาแล้วนะครับตอนนี้นะ เจ้าบีของเรานะครับโอ้ สุดยอดเลยนะครับ ในงานตีใบนะครับอ่ะเรามาดูว่าถ้าตีเข้าสองร่องแล้วมันจะสะอาดขนาดไหนนะครับสลับอ้อยนะ โอ้ เจ้าบีเจ้าบีนะ โอ้โหสุดยอดนะครับมา ตีมาแล้วตีมาแล้วตีมาแล้วเอาเข้ามาร่องไหนเนี่ย โอ้ ร่องโน้นเหรอเอา มาแล้วมาแล้วนะครับได้ยินเสียงมาแล้วนะ ควักคากควักคากมาแล้วนะครับโอ้เอา เอา เห็นไหม FC เห็นไหม โอ้ โอ้โห โอ้ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห โอ้ โอ้โห ประสิทธิภาพครับประสิทธิภาพ โอ้โห โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด โอ้โห โอ้มันติดมันพันเนาะ
เนี่ยก็
ว่า
เออ
การแก้ไขนะครับ
เออ
ตอนนี้กำลังปั้มไปตั้ง setup ใหม่นะครับ โอ้กับรอนดีด้วยล่ะ
โอ้ขันมอกว่าล้มมันไง ล้มเป็นดอนเป็นนั่นโอ้ยแต่ว่ามันกัน ถ้าคนตัดเขาเล็มให้ดีมันไม่ใครอยู่
ครับ เอาค่อยเอ็นกำกับเขาเอาแล้ว
ต้อง เอาที่มันเยียบลงนะ ถ้าเขาไม่เย็บมันที่มันก็ ไม่เป็ดใช่ไปเอาตั้งที่แท้พวกนี้
แมนแมนแมน
มันพวกนี้เลย มันยี่เป็นมารวยกดกว้างมันก็ลำสองลำไปงั้นนะ แต่ว่าเยียบมันก็บอนั่นดอกมันก็แตกดอกแต่ว่ามัน
บ่โอ้ยมัน คนตัดมันไปไม่ดอกถ้ามันเหยียบอ้อยมันก็ต้องตัดออกคือเขาละ
ว่าตอนเกี้ยใบให้เขานะ โอ้ย
ใครอยู่นอกไม่ได้ซื้อเนาะโรงงานสนับสนุนให้ยืมน้อยๆเนาะ
ยืมเมาก็ซื้อ
ขอท้าเว้ย
ยืมก้อนก็ยืม มันบ่ทันได้เอาเจ้าของมาลองก้อนซะเนี่ยมันเป็นสันไดเนี่ย คุมเล็กน้อยฮัดไม่บ่ทันได้ให้ออกมานะ
โอ้ มาลองก่อนมาเนี่ย
บักอันที่ขับที่จาท่านบ่ให้ขับแล้วมันประสาทมันบ่ได้หรอก
<laughs>
รถมันติดนี่ เอาตะเปาะมาบ่นะ
เอาตะปอดเจ้
ที่เอาตะเปาะมาตีใบซอย
เอา
แต่ว่าเขามาทดลองให้ต้นนะ
มา เบิ่งงานก่อนเนาะเบิ่งหน้างานก่อนเนาะเป็นยังไงเนาะ
เบิ่งงานเบิ่งมันเป็นสันใดนะ ว่าตรงนั้นมันบ่เคย
ครับครับ
เป็นแล่นรถลู่บ่ได้เน่ารถมัน
<laughs>
ใช้ความแรงเขาต้องใช้เกียร์ต่ำสุดให้มันช้าที่สุด
แม่น
มันถ้าเขาช้าที่สุดนี่ตัวนี้มันที่รอบจัดนะ
ใช้700เล่นมาเนี่ย
แต่รอบ500
500 570บ่
540
540มันบ่โอ้รอบปกติ
เพราะว่าเขาไปซ่าย่านมันนั่น
แม่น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 เร็วโพด
ย่านมันห้าง
520ก็ถือว่าแห้งเติบอยู่เนี่ยตีออกมาเลย เอานะครับตอนนี้ก็ทำการแก้ไขออกแล้วนะครับดึงใบอ้อยออกนะ สยาม อิมพลีเมนต์นะครับโอ้ รถตีใบนะครับนี่ฮะ
ช่วยยาก
เจ้าบีนะครับวันนี้เจ้ากับเจ้าบี24นะครับ 40S นะครับทีมงาน ไร่วิจิตรปัญญานะครับโอ้นี่เซียนใหญ่ของเรานะครับ อาจารย์ใหญ่เซียนรถไถพ่อใหญ่สิทธิ์นะครับโอ้ มา นี่ โอ้โห เป็นไงครับ เอา ไปแล้วนะครับไปแล้วนะตอนนี้นะ โอ้ โอ้มันไม่ใช่สะอาดแต่ใบอ้อยนะครับหญ้าก็สะอาดเลยนะนี่นะ ประสิทธิภาพนะครับของเจ้าเครื่อง SSD นะครับ 4R นะ ของบริษัทสยาม ซีเมนต์ใช่ไหม สยามอินเตอร์ซีเมนต์ใช่ไหมนะครับโอ้ สุดยอดสุดยอดนะครับ นี่เป็นการ ขอยืมโรงงานมานะครับเกษตรกรก็ไม่ได้ซื้อแล้วครับ คือเป็นการสนับสนุนทางโรงงานเลยนะครับโรงงานน้ำตาลนะครับ ให้อุปกรณ์เครื่องมือนะครับให้กับเกษตรกรนะครับเข้ามา ใช้นะครับเพื่อลดภาวะนะครับฝุ่น PM 2.5 นะครับ คือจะไม่มีการเผาอ้อยนะครับ นี่คือ ให้ความสะดวกนะครับคือมาตีใบออกนะครับเวลาตัดอ้อยก็จะตัดง่ายนะครับนี่ไหม เห็นไหมแล้วก็ไม่ต้องจุดต้องเผานะครับนี่นะ โอ้เข้าท่าก็ท่าครับอย่างนี้นะ แต่ตีอ้อยไม่พอนะครับนี่นะ ปึ๊บนะครับโอ้ใบอ้อยนี่คือว่าแหลกละเอียดดีนะครับ แล้วก็สามารถย่อยสลายได้เลยนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับ เทคโนโลยีนะครับเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับ ที่เข้ามาอำนวยความสะดวกนะครับให้กับเกษตรกรบ้านเรานะ โอ้ถือว่าสุดยอดนะครับนะ ถือว่าแจ๋วกันไปเลยนะครับโอ้นี่คือช่วงเช้านะครับที่เรามาถ่าย FC ดูนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป โหลดคลิปนะครับที่สำนักงานเราก่อนนะแล้วเราจะออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อจะมาถ่ายทำให้ FC ได้ดูนะครับ ว่าตีออก สะอาดแล้วจะเป็นยังไงนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ FC นะ ตามต่อในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ